คีตาบรรเลงในการสวดมนต์ตามทำนองจีนและสาธยายมนต์ของคณะกงเต็กในโรงพิธีแทนความเชื่ออย่างมั่นคงของคนเชื้อสายจีนว่าปุถุชนนั้นยังไม่มีบุญมากพอจะส่งดวงวิญญาณสู่แดนสุขาวดีหรือไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ต้องอาศัยบารมีพระโพธิสัตว์นำทางนำมาสู่การทำพิธีใหญ่ในวันที่ 6 ของพิธีกรรมเพื่อเป็นบุญส่งให้ดวงวิญญาณไร้ญาติในพิธีเก็บศพครั้งสำคัญของสุสานแต้จิ๋ว ก่อนที่ช่วงค่ำคืนจะได้ข้ามสะพานโอคสงสารตามคติว่าเป็นสะพานข้ามพ้นทะเลทุกข์หรือข้ามวัฏสงสาร ซึ่งผู้ร่วมพิธีต้องถือศีลละเว้นการกินเนื้อสัตว์และสวดมนต์ตลอดพิธีแผ่บุญให้กับวิญญาณไร้ญาติที่นำออกจากไหเก็บกระดูก 184 ใบเป็นของที่ขุดจากหลุมศพเก่าในสุสานเมื่อครั้งพื้นที่ส่วนหนึ่งถูกเวนคืนไปสร้างทางด่วนสันนิษฐานว่าฝังมาอย่างน้อย 80 ปีจนตามญาติไม่พบ
ช่วงหนึ่งมีการตัดทางด่วนผ่านที่ดินแปลงเนี่ย ก็ผ่านสุสานส่วนหนึ่ง ก็มีสุสานไป ร้อยกว่าที่ทำไปแล้วทางด่วนถูกเวนคืนน่ะ กรรมการสมัยนั้นก็เคยเก็บเอาโครงต่างๆเข้ามาอยู่ในโกดัง ซึ่งอยู่ในไห ทั้งหมด 184 ไห เมื่อเป็นอย่างนั้นผมก็มองว่าเก็บไว้เนี่ย จริงๆตามประเพณีของจีนก็ดีไทยก็ดีจะต้องมีการชาปนกิจหรือว่าจะมีการทำกงเต็กเพื่อให้ส่ง วิญญาณต่างๆไปสู่อีกภพหนึ่งขึ้นสวรรค์นะยิ่งกับผมมาดูคนศรัทธาที่มาช่วยชำระความสะอาดเนาะ แย่งกันเลย <laughs> ซึ่งบางคนก็รังเกียจว่าเอ๊ะไม่น่าเดี๋ยวเรามองแล้วเนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่ น่าจะสรรเสริญมากเพราะแต่ละคนมาจากใจที่จะช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ไปสู่สวรรค์นะ แย่งกันทำบุญ เช่นมาสวดมนต์อะไรทุกคนมาจากอรัญก็ดี
อิงมาจากความกตัญญูเนี่ยนะครับว่าคนจีนเนี่ยเชื่อว่าเขาไม่มีลูกหลานเราก็ทำแทนมันก็เป็นการกตัญญูชิ้นนึงแล้วก็ช่วยเหลือก็เป็นทางพุทธอีกว่ามีความเมตตาแล้วก็เชื่อว่าเขาจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นที่ถาวรหนึ่งก็ทำให้สถานที่เนี่ย บริสุทธิ์สะอาดแล้วก็ไม่มีจะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองจะทำให้ฝนฟ้าตกคือคิดว่าคนจีนเชื่อว่าถ้าเราทำให้เขาอยู่ดี โลกเราก็จะดีขึ้นด้วยเป็นการคนจีนว่าอิมเอียงเหลียงหลีอิมก็คือ ในมิติที่มองไม่เห็นเอียงก็คือพวกเราถ้าทำให้ บริบูรณ์ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุข
<laughs> ไหที่บรรจุกระดูกนั้นก็นำกระดูกนะคะออกไปไว้เตรียมทำพิธีหมดแล้วค่ะแต่ว่ามีเรื่องเล่าที่คู่มากับไหด้วยนะคะบอกว่าเก็บมาอย่างน้อยก็ตั้งแต่ปี 2547 หรือว่าการเก็บศพไร้ญาติครั้งหลังสุดของสมาคมแต้จิ๋วค่ะบางไหนะคะจะมีตัวเลขที่เขียนกำกับไว้นะคะอย่างเช่น 1332 แล้วก็ 1833 ค่ะก็จะตรงกับหลุมที่ขุดขึ้นมานะคะหรือบอกว่าร่างนั้นคือร่างที่ 1833 นะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องเล่าที่คู่มากับไหนี้ด้วยค่ะแล้วก็นี่อีกค่ะเขียนว่าสุสานแต้จิ๋วนะคะหรือหมายถึงสมาคมนะคะที่ดูแลอุปถัมภ์สุสานนี้มาค่ะ คติความเชื่อว่าต้องแยกอัฐิของชายไว้กับปอถะแปดเหลี่ยมหรือสัญลักษณ์ของเจดีย์ทองและไหตีหกเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของสระบัวทิพย์สร้างเป็นที่บรรจุอัฐิหญิงเพื่อประกอบพิธีกรรมเป็นไปตามความหมายว่าชายจีนต้องสง่างามมั่นคงดั่งเจดีย์ หญิงอยู่กับน้ำตามวิถียามมีชีวิตและเมื่อเทียบกับสรีระเชิงกรานที่มีรูปทรงช่องว่างกระดูกต่างกันเป็นเกร็ดความเชื่อในพิธี ซึ่งแบ่งชายหญิงจากการฝังมาแต่เดิม โดยหลังจากคนเชื้อสายแต้จิ๋วร่วมกันซื้อที่ดินสร้างสุสานมาตั้งแต่ปี 2442 หรือสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อฝังแบบฮวงซุยตามความเชื่อในโลกหลังความตาย มีพิธีเก็บศพไร้ญาติหรือล้างป่าช้าครั้งแรกเมื่อปี 2480 ตามธรรมเนียมศาสนานิกายมหายานและลัทธิเต๋า จบจนครั้งนี้ผสมผสานสองความเชื่อทั้งไทยจีน เพราะเชื่อว่าการล้างป่าช้ามีอานิสงส์มากเนื่องจากได้ปลดปล่อยวิญญาณที่มีห่วงให้ได้รับบุญจากพิธีกรรม
หลังจากประชุมเพลิงเสร็จเนี่ย เช้าก็จะเก็บกระดูก ก็เป็นวิธีคล้ายๆทางไทยแล้วฮะเก็บกระดูกก็มีการไหว้พระสวดมนต์อุทิศแต่ของเราเนี่ยเศษกระดูกเราไม่ทางจีนเนี่ยถือมีความเชื่อว่า จะต้องมีที่ให้เขาอยู่อีกนะครับก็จัดสุสานใหญ่ด้านนอกอีก พอเก็บกระดูกเนี่ยจะเก็บเฉพาะกระดูกที่นั่นน่ะใส่ในหาบ ทุกคนจะมองว่าอันนี้เป็นทองละเป็นเหมือนกับเป็นอัฐของบรรพบุรุษอย่างยิ่งอ่ะก็แบกไปรวมกันที่สุสานใหญ่บางที่ก็จะเรียกว่าสุสานบรรพชน ใหญ่สุสานอนุสาวรีย์บรรพชนใหญ่คือเราเสมือนว่าเขาเนี่ยเราเนี่ยเป็นญาติเขาแล้ว
ยมทูตทั้งสองก็คือ ยมทูตหน้าวัวหน้าม้าในรูปนี้ก็จะมี ยมทูตทั้งสองนี้ท่านจะ คอยคุม เวลา ดวงวิญญาณที่จะข้าม วัฏสงสารนี้ ท่านจะคุมไม่ให้ดวงวิญญาณน่ะนอกรีดนอกทางก็ท่านดวงวิญญาณบางคน อยากจะหนี เพื่อจะไปณแดนที่เขาอยากจะไปอันเนี้ย คือ ระหว่างทางท่านก็จะคุมว่าดวงวิญญาณไม่ให้หนีออกนอกลู่นอกทางนะให้สู่แดนสุขาวดีอย่างราบรื่นผู้พิพากษาคนนี้เขาบอกว่าบุญกุศลมากมาย ในคำภาษาจีนเขาก็จะบอกว่าคนนี้ทำกรรมดีนะ
ค่ะ ความเชื่อเดิมของจีนนับว่ายามสิ้นชีวิตแล้วมนุษย์จะได้รับการพิพากษาจากขุมนรกทั้ง10โดยที่ขุมสุดท้ายมีเรือนยายเมิ่งหรือหญิงชราแซ่เมิ่งเป็นผู้ปรุงน้ำแกงเมื่อวิญญาณได้ดื่มแล้วจะลืมชาติที่ผ่านมาและมาเกิดในภพภูมิต่อไปตามคติทางศาสนาบันทึกไว้กับโรงพิธีกงเต็กของมูลนิธิกัลยาณวิสุทธิ์ โดยในรอบปีนำออกมาอย่างน้อย1ครั้งกับพิธีใหญ่ๆซึ่งปีนี้อยู่ที่สุสานแต้จิ๋วเพื่อให้ครบถ้วนตามธรรมเนียมพิธีศพ ซึ่งในพิธีล้างป่าช้ามีศพไร้ญาติอยู่มากเคยใช้เวลามากถึง36วันถึง64วันเพราะต้องรวมความศรัทธาจากคนจำนวนมากน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน